อันยอง <laughs> อันยองค่ะทุกคนวันนี้ก็ปันก็มาด้วยวิธีการร่าเริงนั่นเองนะคะพอนี้เป็นวันเกิดของเจ้าของคลิปเราเองค่ะ วันนี้ปันจะมาร่าเริงหน่อยนะคะเป็นปันก็จะมาสอนโหลดเกมนี้นะคะ ก็คือเกม ยันจังหรือไม่ก็ฮานะนั่นเองนะคะฮานากาโอนะคะ หรือใกล้ก็กันยันจังนั่นเองค่ะ เราก็จะมาสอนโหลดนะคะ ให้อย่างแรกนะคะทุกคนเข้าไปที่ YouTube นะคะ YouTube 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 นะคะทุกคน YouTube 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 นะคะ YouTube นะคะ อันเดี๋ยวอันปันจะทิ้งลิ้งค์ไว้ในใต้คลิปของอันปันเองนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะ อันนี้นะก็กดเข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวปันทิ้งลิ้งค์ไว้ให้นะ
เอ็ม ซี วาย ด้วย
เอ ซีวายนะคะ
เลิศเลิศไปเลยค่ะ
นี่นะคะลิงก์ที่เขาทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ
หิวน้ำซะละสิ
กดเข้าไปที่ลิงก์เขาเลยนะคะ
อ่าลงไปชั้นล่างกันเหมือนเดิมนะ อ่า นี่ห้องพยาบาล
นี่นะคะ ก็ก็ซูมไปเลยนะคะ ซูมตอนที่มันมีดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ กดดาว ก็เราดาวน์โหลดไปแล้วนะคะ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ ของเราก็จะขึ้นดาวน์โหลดไปเลยนะคะ นี่นะคะพอเราดาวน์โหลดไปแล้ว นี่นะ นี่ก็อยู่นี่นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวปันจะเล่นให้ดูนะ ก็รอเวลาให้ที่มันเข้ามา รอเวลา รอเวลาให้มันเข้ามานั่นเองนะคะ นี่นะคะ ก็เข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีโอซาระนะคะ แล้วก็มีเอ่อโคโคนะนะคะ หรือคิซุนะนั่นเองนะคะ ถ้าถ้าดูไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ พอแล้วก็อืม ก็เพิ่งจะเคยดูนะเนาะ เออ เพราะมันก็ไม่ค่อยจะติดเอ่อ เรื่องนี้เท่าไหร่นะคะ ก็ต้องขออภัยจาก มันด้วยนะคะ ใครไม่ให้อภัยมันไม่มันไม่ต้องห่วงนะคะ มันก็ให้อภัยนะคะ อืม เดี๋ยวพาไปดูรอบโรงเรียนนะคะ กดวิ่งก็กดตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแก๊งสาวนะคะ มันมีลิ้งค์นะ นี่นะคะก็คือแก๊งสาวนะคะ แก๊งสาวที่ฮอตที่สุดในนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ เดี๋ยวเราพาดูนะคะว่าใคร ก็มีแค่ชื่อคนเดียวที่แปลกนะคะ ก็คือมิกุนะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่น่าจะเป็นโคคานะนะคะ หรือไม่ก็คิซึนะนี่แหละ โอ้ทุกคนใส่เกงสีขาวหมดเลยเฮ้อ อย่าหาว่าเราโรคจิตนะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูห้อง ห้อง อันนี้ก็จะเป็นห้องพยาบาล อันห้องของคุณครูนะคะ อันนี้ห้องผอเล็กนะคะ หรือผอสำรองนั่นเอง แล้วก็น่าจะมีห้องครูใหญ่นะ เดี๋ยวเราหาแป๊บ อันนี้ก็โอ้ย กุ๊กกิ๊กแต๋วแหวว แล้วก็มีห้องนะคะ ห้อง อ่า อะไรสักอย่างที่เราจำไม่ได้แล้วนะคะ เราก็ไม่ค่อยจะได้ติดเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูชั้นสองนะคะ ไปดูชั้นสองนะคะ นี่นะคะ โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชายนะคะ ห้องน้ำนี่ห้องน้ำหญิงหรือเปล่า อ๋อ นี่ห้องน้ำชาย เย่ โถส้วมเหมือนเพนกวินเลยนะคะ แล้วก็มีห้องข้าว ห้องอะไรสักอย่างเลยค่ะ เพราะมันข้าวไม่ได้ แล้วก็มีห้องนี้ห้องชมรมนะคะ ชมรม อ่า ต่อยมวยก็คือเทควันโดนั่นแหละนะคะ ในห้องว่างเปล่า มีห้อง สมุดนะคะ ห้องสมุด ครับ ครับ ก็เมื่อกี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะเมื่อกี้แม่เรียกไปอาบน้ำนั่นเอง แล้วก็อาบน้ำนะคะ แล้วก็ขึ้นห้องมานะคะ ก็จะพามาสำรวจเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องอะไรสักอย่างนี่แหละที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ใครเนี่ยเป็น เอฟ ซี เอ่อ ของ อะไรนะ เอฟ ซี ของเกมเนี่ยนะคะ ก็จะรู้จักทุกห้องเลยนะคะ นี่ก็ห้องเรียน ก็อ๋อตู้กดน้ำใช่แล้วที่โอซานะเคยถีบนะคะโอ้ยยังเหม็นตีนอยู่เลย หยอกหยอกหยอกนะคะทุกคน อืม แล้วก็จะเป็นห้องห้องทำอาหารนะคะ ถ้าเราเดา ถ้าเราเดาไม่ผิดนะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นสามนะ นี่ก็คือชั้นสาม นี่ห้องศิลปะนะคะ เออเราน่าจะพาขึ้นมาชมแล้วมั้งน่ะ น่าจะยังนะคะแต่เราพาชมก่อนเนาะ เผื่อยังไม่ได้ชม นี่ไงทุกคนห้องของอาจารย์ใหญ่ นี่ห้องอาจารย์ใหญ่นะคะ ที่ปอเจอคือเจอขวดเหล้าอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้อ อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อห้องคอมพิวเตอร์ แล้วก็ห้องถ่ายฉากนะคะ แล้วก็ห้องที่ยังสร้างไม่เสร็จ แล้วก็จะเป็นชั้นต่อไปนะคะ ก็คือชั้นดาดฟ้านะคะ ก็จะเป็นดาดฟ้านะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มองลงไปก็เจอเจอเจอแต่ไอ้พวกผู้หญิงนั่นแหละ เดี๋ยวพามองลงไปนะ ไหนวะ อ๋อนี่ไง นี่ไง เนี่ย น่ะข้างหลังน่ะฮะ อยากจะลงไปหาสาวกันนะจ๊ะ อืมฮึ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  ชั้นสุดท้ายแล้ว ก็เราชอบห้องชมทำหามากเลยมัน กุกกระตุกกระติกกระเล็กกระต๊อกมากเลยอะ กระดอกกระเดียกมากเลยอะ เนี่ยพาไปหน้าข้างหน้านะ หน้าห้องเรียน นี่นะคะก็จะมีโอสนะ หมันซ่าอยากฆ่ามากเลยแต่ฆ่าไม่ได้ นั่นคือชมรมดอกไม้นะคะ กางเกงในเรา นี่ค่ะ เนี่ย นี่ชมรมดอกไม้นะ เปิด เปิดได้ ต้องเปิดได้เนี่ย ในมีของข้างในด้วยเนี่ย เนี่ย แต่แค่ว่ามันเปิดไม่ได้เนี่ย เนี่ย เรากดแล้วนะ มันเปิดไม่ได้ แต่แค่ว่าเราซูมดูข้างในได้ เนี่ย มีเลื่อยด้วยเนี่ย เอาไว้ฆ่าคนได้เนี่ย อืม เซ็งเลยอ่ะทุกคน เราเซ็งมากเลยอ่ะทุกคนดูสิ เราจะต้องเอาอุปกรณ์มาผ่าหน่อย มาผ่าพริกท่อนๆ เอาไปกิน มีสนามนะ มันก็จะมีขยะซิมูเลเตอร์ แล้วก็ เดี๋ยวเราหาโรงอาบน้ำก่อนนะ จำได้ไงมันก็ต้องมีโรงอาบน้ำอ่ะ อืม ใช่ปะ เออ เออ ใช่ด้วย นี่ พาดูอาบน้ำนะคะ เอ้า ผิด เอ้า ไปได้เหมือนกันเหรอ เอ้า ไม่ เอ้า ปู เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่นะ น้องต่อไปก็คือ สวย สวยมากเลยอ่ะทุกคนดูสิ มีผ้าขนหนู อืม เก๋ไก่สไลเดอร์มากเลยเหมือนจริงมาก แล้วสไตล์มันไม่เหมือนเท่านั้นแหละ เดี๋ยวเรากลับทางเดิมแล้วกันนะ ใกล้ดี วิ่งไปเลย วิ่ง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 มาราธอนนะ <laughs> หุยเล่หุย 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 <laughs> คลิปนี้อาจจะยาวนานหน่อยนะคะ เพราะเราพาทั่วรอบโรงเรียนเลย โรงเรียนนี่ก็ช่างที่จะใหญ่โตจริงๆ นี่ก็คือ โอสนะกับรุ่นพี่ นั่นก็คือ บ้าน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 ของพวกเรานั่นเองนะ ออกได้ไหมอะ เอาออกไปได้ นี่ก็คือบ้านของยันจังนะคะ บ้านของยันจังนะคะ คือบ้านหลังนี้นั่นเอง สวยมากเลยนะคะ ให้หลังของนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายนะ ลาก่อยเด้อ บ๊ายบ๊ายบาย ขอให้โชคดี แต่ตอนนี้ต้อง